สวัสดีครับ ผมฟิลนะครับ จากร้านฟิลไบค์เหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถบิ๊กไบค์เข้าใหม่นะครับ พร้อมจำหน่าย 1 คันนะฮะ นั่นก็คือเจ้าตัว Royal Enfield นะครับ Interceptor 650 นะครับ เป็นรถขายดีที่สุดในร้านผมเลยนะตอนนี้นะฮะ มากี่คันก็ไม่เคย พอขายนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมดนะฮะสำหรับเจ้าตัว Interceptor 650 คันนี้นะครับ เป็นรถปีคศ 2020 นะครับ จดทะเบียน 2020 นะฮะ รถเจ้าของลำดับเดียว ซื้อสดป้ายแดงมานะครับ ลูกค้าซื้อสดมาใช้งานคนเดียวตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยนะฮะ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากนะครับสำหรับ Interceptor คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรตกแต่งอะไรไปบ้างนะฮะ เริ่มต้นจากที่เด่นชัดที่สุดแล้วก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อยี่ห้อ Python นะฮะ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Python หรือ Python อะไรสักอย่างนะฮะ เป็นท่อ full นะครับ ท่อ full เลยนะฮะ มาพร้อมกับเจ้าตัว engine bar นะครับ หรือใครจะเรียกว่า crash bar ก็ได้นะฮะ ตรงรุ่น Interceptor 650 นะครับ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์แต่งนะฮะ มีให้พร้อมครับ ตัวนี้ เวลาเลี้ยวไม่ติดด้วยนะครับ เวลาเลี้ยวไม่ติดถังนะฮะ เหลือช่องว่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาดูยางหน้ากัน ยางหน้าดอกเหลือเยอะมากนะฮะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ดูความลึกของดอกยางดิ หนาๆเลยนะฮะ ยางมิชลินหน้าหลังนะครับ ดอกเหลือเพียบเลยนะฮะ พร้อมใช้งานเลยยาวๆนะครับ ผ้าเบรกหน้าหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ ผ้าเบรกหน้าหลังเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็ มาดูที่สีกันบ้างนะฮะ ชุดสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ โลโก้เดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะฮะ รับประกันครับคันตัวนี้นะฮะ ถังน้ำมันไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มหรือว่ารอยกระแทกนะครับ แต่เรื่องรอยขนแมวก็อาจจะมีตามการใช้งานบ้างนะครับ รถมือสองนะฮะ ฝาข้างสวยครับ เครื่องฝั่งนี้สวยงามเลยนะฮะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกนะครับ แต่ว่าเรื่องคราบๆพวกนี้จริงๆเราใช้พวกไขประวานขัดออกนะ แต่ส่วนตัวผมอ่ะไม่มีเครื่องขัดนะครับ ก็เลยไม่รู้จะ ทำยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็ มีเจ้าตัว rack หลังนะครับ เอาไว้สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่จะติดกระเป๋า หรือว่าจะหากล่องมาติดตั้งก็ได้นะครับ ก็ตามสะดวกเลยนะฮะ แล้วก็ ฝาข้างขวาสวยงามเลยครับ ไม่มีรอยกระแทกนะฮะ สวยงามเลย เครื่องสวยใสสะอาดตามากนะครับ สวิตเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะฮะ รถสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ รถทุกคันผมการันตีไมล์แท้ให้นะฮะ ตัวรถมีกุญแจให้ 2 ดอก book service คู่มือทุกอย่างครบถ้วนนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างครบหมดนะฮะ ที่สำคัญภาษีไม่ขาดด้วยนะครับคันนี้ ตัวรถวิ่งมา 19,000 กว่าโลนะฮะ เจ้าของเก่าได้ เช็คใหญ่เต็มระบบตั้งวงตั้งวาล์วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มี book service ยืนยันอยู่นะฮะ ฝาข้างนี้สวยเลยดูนะครับ ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วซึมนะครับ ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วซึมนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าแต่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตถอดไมค์ก่อนนะครับ โอเค เครื่องสมบูรณ์ครับระบบไฟใช้งานปกติทั้งคันนะฮะ โอเค แต่นะครับดังนะฮะ สูงต่ำนะครับ ไฟพาร์ทนะฮะ สมบูรณ์นะครับมาฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้นะฮะเครื่องเงียบไม่เคยรื้อนะครับ service เรียบร้อยนะครับทางร้านได้ตรวจเช็ค service ให้ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับสำหรับเจ้าตัว Interceptor 650 ปี 2020 คันนี้นะครับผมตั้งราคาขายเงินสดนะครับเพียง 139,000 บาทนะครับออกรถ จบเบ็ดเสร็จเลย 29,000 ตัวนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับออกรถได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยนะฮะ 29,000 จบทุกอย่างแล้วก็ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ 3,300 นะครับสูงสุดได้ 60 งวดหรือ 5 ปีนะฮะร้านผมนะครับจะตั้งอยู่ซอยเทพรักษ์ 20 นะครับสะพานใหม่สายไหมกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมารับรถด้วยตัวเองหรือไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วย ตัวจริงด้วยตัวเองก็สามารถวิดีโอคอลเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ ผมมีบริการจัดส่งนะครับถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะฮะกรณีซื้อสดก็ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับก็มัดจำที่เหลือก็ไปจ่ายมัดจำเสร็จปุ๊บผมส่งรถไปที่เหลือก็จ่ายหน้างานได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับร้านผมก็จะ รับซื้อขายแลกเทิร์นนะฮะรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นทุกซีซีนะครับทั่วประเทศไทยนะฮะขอแค่เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายมีเล่มทะเบียนหรือติดไฟแนนซ์อยู่ก็ยินดีปิดให้ทุกบัญชีธนาคารนะครับสำหรับช่องทางติดต่อผมนะฮะขออนุญาตเดินมาตรงนี้เลยนะครับเบอร์092ครับ495 9338นะครับ ID Line feelbike1992 แบบนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่องเล็กๆของผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เพื่อเป็น แรงบันดาลใจให้ผมหารถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมาขายให้เพื่อนๆพี่ทุกท่านนะฮะมาแบ่งปันกันใช้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Interceptor 650 คันนี้นะฮะสวยใสไร้มลทินแล้วก็ของแต่งก็พอสมควรนะฮะเอาว่าใครซื้อไปก็เติมน้ำมันขี่หล่ออย่างเดียวได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ